ว้าวท่านผู้ชมนี่ก็สวยมากๆนะครับ นี่แหละอย่าให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ก็สวยจริงๆนะครับผม ก็มาแวะทำบุญได้นะครับที่นี่ครับผม นี่ก็อยู่ติดกับถนนเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง มารับชมช่องปีเตอร์บ่าวลาวเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่วัด วัดอิหยังก็วัดพิสยา
วิทยากาม
ติ ติการามนะครับเนาะ
การาม
นี่แหละครับ อันนี้ก็เดินทางมาเห็นครั้งแรกนะครับผม ก็ถ่ายวิวบรรยากาศเลยนะครับผมนี่สวยมากๆครับ เข้าไปรับชมเลยครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศยามแลงนะครับผม อยู่ที่วัดเนาะสวยมากๆครับ ท่านผู้ชมน่าจะเป็นโบสถ์วะเนาะเนาะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับท่านผู้ชมนี่มีต้นไม้นะครับ ว้าวเฮ็ดได้จังใดนะครับเนาะ ว้าวพี่น้อง
นี่เป็น
ต้นไม้นะครับเนาะก็เบิ่งตะเวนนะครับผม
ตะวัน
ตะวันนะครับ
ว่าเราตะเวน
<laughs> นี่ตะวันนะครับผมว้าวสวยมากๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นเจดีย์นะครับผมนี่ เจดีย์นะ
เจดีย์ก็มีหญ้าขึ้นด้วยนะ
ว้าว สวยครับผม
ปล่อยธรรมชาตินะ
ปล่อยธรรมชาติเลยนะ นี่นะครับให้ดูรอบๆนะครับท่านผู้ชม ว้าวพี่น้องเอ๋ยสวยมากๆนะครับนี่นะวัด ยอดวิวนะเป็นโบสถ์นะครับผม บ่าวปีเตอร์ก็เฮ็ดครั้งแรกเนาะก็ ตื่นเต้นมากๆนะครับก็สงบดีนะครับผมท่านผู้ชม ว้าว นี่นะ ว้าวท่านผู้ชมเอ๋ย บรรยากาศสงบดีนะครับผมอยู่ที่นี่ นี่นะครับผม
ยาติการาม
วัดติกาลาการามบ่ นี่นะครับสวยนะครับผม ก็บรรยากาศก็สงบดีเย็นสบายนะครับที่นี่ครับผม
เหมาะกับการ ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมนะครับ นี่เป็นโบสถ์นะครับผมว้าเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นเจดีย์นะครับ <laughs> ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเจดีย์เด้อโทษด้วยครับเด้อพูดผิดเนาะ เจดีย์นะครับผมเนี่ย
ตกแต่งสวยเนาะ
ตกแต่งสวยมากๆนะครับโอ้โห
ดูนะแต่ละต้นนะ
โอ้โหนี่ครับผม นี่นะครับอยู่ที่วัดนะครับ
สวยจริงๆนะดูแต่ละต้นเขาตกแต่งเนาะ
แมน <laughs> นี่นะครับผมมุมนี้สวยมากๆนะครับดูต้นไม้นะครับ ก็ อยู่
วัดแล้วก็โบสถ์
โบสถ์นะครับยอดโบสถ์โอ้ว้าวสวยจริงๆนะ
เจดีย์เจดีย์ใหญ่
ใช่ใช่
ข้างๆก็มีเจดีย์สอง
เจดีย์เนาะ
เรียงกัน
อ๋อนี่ครับผม
ข้างหน้านี่ก็เป็น เรียกเป็นอะไร
ก็
โบสถ์
น่าจะโบสถ์แหละ
นู่นเจดีย์
อันนั้นเจดีย์ใช่ไหม
ที่สูงๆอ่ะ เป็นเจดีย์
อ๋อ อันนี้น่าจะ
อันนี้ก็เจดีย์เหมือนกันแต่นั้นเจดีย์ใหญ่กว่า
อันนี้นี่ เจดีย์เหมือนกันแต่อันนี้ อ๋อครับผม
ดูภาพนี้สวย
ภาพนี้สวยนะครับผมก็สงบดีนะครับ ปฏิบัติธรรมเนาะที่นี่ครับผม
เรามาทำบุญก็เยอะเนี่ย
วันนี้
แต่เรามาค่ำไป
วันนี้มาตอนห้าโมงเนาะ ก็มาตอนสามสี่โมงก็ คนน่าจะเยอะนะครับผม
นี่ก็มีพระเจดีย์ทั้งสองข้างเลย
นี่นะครับผม อ๋อนี่หลวงพ่อทองนะครับเนี่ยติดทางเข้านะครับ ว้าวเจดีย์เนาะ มุมนี้ก็สวยนะครับผมว้าว โอ้ยอดเจดีย์นะครับ สามยอดเลยนะครับ ก็มีโบสถ์อีกเนาะครับผม นี่แหละสวยมากๆนะครับท่านผู้ชม บาปีเตอร์ก็มาครั้งแรกเนาะก็เห็น ตื่นเต้นมากๆนะครับ มา นี่นะครับผมอันนี้ก็นางสุวรรณานะครับผมอยู่หน้า ทางเข้าวัดเลยนะครับผมว้าวใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมาถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูเนาะ นี่เข้าครั้งแรกนะครับ อยู่ข้างบนก็ สวยมากๆนะครับยอด โอ้โห บาปีเตอร์ก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ นี่พี่น้องครับเจดีย์นะครับ เจดีย์ อันนี้ก็ นี่ นี่นะครับผม บรรยากาศตอนเย็นเนาะก็เงียบสงบดีนะครับ ที่นี่นะครับผม ก็บาปีเตอร์ก็มาครั้งแรกเนาะ นี่นี่ครับผมวัด วัดวิสาบูชา เป็นวัดพิสายาติ การามนะครับผม สะ ปีเตอร์ก็อ่านบอกขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผมวิวนี่ก็สวยมากๆนะครับผม ก็วัดพิ พิยา ญาติกาโรมการามนะครับผม ก็บาปีเตอร์พูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ว้าวท่านผู้ชมนี่ก็สวยมากๆนะครับ นี่แหละอย่าให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ก็สวยจริงๆนะครับผม ก็มาแวะทำบุญได้นะครับที่นี่ครับผม นี่ก็อยู่ติดกับถนนเนาะ ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผมรับชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็แวะมารับชม ที่วัดนะครับเนาะวัดนี้นะ บ๊ายบายครับผม